ค่ะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแบบนี้หรือว่าสภาพอากาศที่มันร้อนอีกหนึ่งโรคที่มากับอากาศร้อนๆแบบนี้
ครับ
โรคพิษสุนัขบ้านะคะเราก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับใครอย่างแน่นอนค่ะไปดูกันที่จังหวัดพะเยาหน่อยนะคะที่จังหวัดพะเยาเองตอนนี้เตรียมพร้อมสู่การเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้ามีการรณรงค์ฉีดวัคซีนสุนัขและแมวให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมกับมีการลงพื้นที่จัดการปัญหาสุนัขจรจัดติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ข้อมูลจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาระบุจำนวนประชากรสุนัขและแมวมีทั้งสิ้นกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัว เป็นสุนัข ห้าหมื่น กว่าตัว แมวประมาณ สองหมื่น กว่าตัว ส่วนใหญ่มีเจ้าของ สุนัขและแมวจรจัดมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัว เรื่องของการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาได้ดำเนินการตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ซึ่งมีเป้าหมายว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาจะมีการขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสาธารณสุขจังหวัดพะเยา และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด แห่งของจังหวัดพะเยา ใน เก้า อำเภอ เพื่อให้ขับเคลื่อนเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้านะครับตามพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีนะครับซึ่งเรามีเป้าหมายว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ทางสำนักงานปศุสัตว์พะเยาเนี่ยนะครับจะมีการขับเคลื่อนบูรณาการ ทั้งในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสาธารณสุขจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด แห่งของจังหวัดพะเยาใน เก้า อำเภอนะครับเพื่อให้ขับเคลื่อนเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าภายในปี หกสี่ นะครับ ซึ่งในเรื่องของกิจกรรมที่เราดำเนินการเนี่ยก็จะมีการเรื่องของการ รณรงค์ฉีดวัคซีน
ในส่วนของการดูแลสุนัขและแมวจรจัด มีการรณรงค์ฉีดวัคซีน ทั้งในส่วนของท้องถิ่น ตามโรงเรียน ชุมชน วัด สถานศึกษา และโรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาเข้าไปดำเนินการ เพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของติดเชื้อพิษสุนัขบ้า แล้วไปกัดคนที่มาใช้บริการในที่ต่างๆ นอกจากนี้ยังดำเนินการลดประชากรสุนัขและแมว ในแต่ละปีจะมีการตั้งเป้าผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัว เป็นสุนัขประมาณ เก้าร้อย ตัว แมว แปดร้อย ตัว เรื่องของสุนัขและแมวจรจัดที่ถูกทิ้ง จังหวัดพะเยายังไม่มีศูนย์พักพิงสัตว์แต่จะมีสองหน่วยงานก็คือมหาวิทยาลัยพะเยาได้มีการตั้งสถานพักพิงสัตว์เพื่อดูแลเรื่องของสุนัขจรจัดในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเองที่สามารถรองรับได้ปีละกว่าหนึ่งร้อยตัว มีเจ้าหน้าที่และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยช่วยดูแลและเผยแพร่ข้อมูลนำสู่การหาเจ้าของที่พร้อมดูแลสุนัขเหล่านี้เพื่อเป็นการลดปัญหาสุนัขจรจัด ส่วนอีกแห่งหนึ่งเป็นของเอกชนคือบ้านรักสัตว์พะเยาของนางเอื้อมเดือนเสมอเชื้อที่ท่าวังทองให้ความดูแลสุนัขและแมวที่ด้อยโอกาสกว่าหกสิบตัว ปัจจุบันได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเงินและอาหารที่เคยมีผู้ใจบุญบริจาคเริ่มลดน้อยลง
ขอให้เลี้ยงมันสุดๆเลี้ยงเลี้ยงมันจนว่าแบบว่ามันตายไปข้างหนึ่งไปเลยนะ เพราะว่าแอนดูมันมันก็ฮักเจ้าของ เพราะคนส่วนมากฮักตอนยำน้อยใหญ่มาใหญ่มาก็เอาเอาทิ้งบ่เจกะว่าหมาหมาพันทางนะหมาที่มีราคาก็มีหมาข้างนอกที่เขาแบบว่าขอความช่วยเหลือเขาช่วยได้ก็ช่วย ถ้าคนที่เปิ้นมีกำลังแล้วก็มีจิตศรัทธาเต็มใจที่จะบริจาคก็ขอบริจาคอาหารกับข้าวสาร
หากประชาชนพบสัตว์ต้องสงสัยที่ป่วยหรือสัตว์ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าสามารถประสานงานโดยตรงหรือแจ้งข้อมูลที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนสู่การเป็นจังหวัดปลอดโรคพิษสุนัขบ้าได้ตามเป้าหมาย สุพัฒน์ ลกมล NBT เชียงใหม่รายงาน
เราเองก็ห่างไกลได้นะครับสำหรับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าไม่แย่กับสุนัขหรือแมวที่เราไม่รู้จัก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่บางทีเราอดไม่ได้เนาะไปร้านสะดวกซื้อแล้วนอนกันเต็มเลยอ่ะ
<chuckles> ใช่
อยากจะทักทายเซฮัลโหลแต่อันนี้เราต้องระวังเกิดยิ่งอากาศร้อนเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาก็อาจจะกัดได้
<laughs> ใช่ค่ะ คือไม่รู้อารมณ์เขาจริง ๆ นะคะเหมือนที่ทางด้านของเจ้า
ครับ